สวัสดีครับ FC นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ผมมีนะครับสมเด็จนะครับ สวยๆนะครับมาให้ FC ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับได้ติดตามและรับชมกันนะครับ ก็ นะครับองค์นี้เป็น สมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เกศจดซุ้มนะครับ เกศจดซุ้มนะครับ องค์นี้เกศจดซุ้มนะครับ องค์นี้โอ้โห ผมบอกว่านะครับเป็น เนื้อหามวลสารที่นะครับ ก็ เก็บสะสมมานานครับ องค์นี้จะเพิ่งเคยเห็นก็นะครับ องค์นี้แหละครับ ก็ยังไงก็นะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ เนื้อหามวลสารกันนะครับ ว่าองค์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ เห็นคราบต่างๆแล้วนะครับ ก็ น่าจะเป็นคราบนะครับ ลักน้ำเกี้ยงนะครับ ออกแดงๆนะครับ องค์นี้นะครับ ก็ นะครับ สันนิษฐานส่วนตัวนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อนะครับ เนื้อแป้งกระแจะนะครับ ผสมหอยเบี้ยนะครับ แล้วก็นะครับดูความหดเหี่ยวนะครับความเหนอะขององค์พระนะครับ องค์นี้พื้นองค์พระตลอดนะครับ จะไม่เรียบนะครับ ไม่เรียบนะครับ ไม่เรียบตึงนะครับ พื้นพระองค์นี้จะ ออกนะครับ ยุบหดเหี่ยวนะครับ เหมือนผิวหนังนะครับ คนแก่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองสังเกตดูเห็นไหมครับ นะครับ พื้นพระจะไม่เรียบนะครับ จะมีรอยยุบรอยหดรอยเหี่ยวทั่วองค์นะครับ จะไม่เรียบตึงนะครับ องค์นี้นะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับ เส้นซุ้มนะครับ ถ้าท่านที่ศึกษานะครับมาตลอด นะครับ ท่านจะรู้ว่านะครับนี่ครับ เส้นซุ้มนะครับ มีการหดรัดตัวเข้าไปข้างในเห็นไหมครับ เพื่อนๆนะครับ เส้นซุ้มนี่โอ้โหหดรัดเข้าไปข้างในเลยนะครับ เนี่ยครับ องค์นี้ มันเป็นการหดแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ แบบนี้ก็ พระเก๊นะครับ หรือพระเลียนแบบนะครับทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ความหดเหี่ยวของซุ้มองค์พระนะครับ ถ้าเนี่ยครับโอ้โหนะครับ เห็นไหมครับ หดม้วนเข้าไปข้างในนะครับ บางช่วงบางตอนนี่นะครับ เส้นซุ้มไม่เท่ากันเลยเห็นไหมครับ ความหดของเส้นซุ้มที่หดเข้าไปข้างในนะครับทำให้มองด้านนอกแล้วนะครับ เส้นซุ้มความใหญ่ไม่เสมอกันเห็นไหมครับเพื่อนๆ เพราะว่า ด้วยเนื้อพระนะครับ ที่หดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ม้วนเข้าไปด้านในเลยเห็นไหมครับอันเนี้ย พระโรงงานนะครับหรือพระ เก๊นะครับทำเลียนแบบไม่ได้นะครับองค์นี้ผมถือว่าเป็นองค์ครูอีกหนึ่งองค์นะครับที่ควรศึกษาและก็สะสมนะครับ นะครับดูเนื้อองค์พระเห็นไหมครับ จะมีความหดนะครับ ดูร่องแขนครับเพื่อนๆม้วนเข้าไปข้างในเลยครับนี่ครับร่องแขนจะม้วนเข้าไปข้างในเลยนะครับเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับองค์นี้ครับเนี่ยครับเป็นร่องนะครับม้วนเข้าไปข้างในนะครับก็ หัวไหล่เชิดนิดหน่อยนะครับแล้วก็แขนซ้ายนะครับจะลึกกว่า แขนขวานะครับแขนขวาก็จะทอดลงมานะครับแขนซ้ายก็จะนะครับมีความลึกเข้าไปข้างในแล้วก็ร่องแขนซ้ายนะครับดูความหดของ เนื้อมวลสารเข้าไปนะครับม้วนเข้าไปข้างในเป็นร่องเห็นได้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ แบบนี้เก๊ๆนะครับทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับอุ๊ย ทำไม่ได้นะครับประทานโทษ นะครับทำไม่ได้นะครับผมนะครับ เห็นองค์นี้แล้วนะครับเป็นเนื้อสันนิษฐานนะครับเนื้อแป้งกระแจะนะครับเนื้อแป้งกระแจะผสมเปลือกหอยแล้วก็ พวกเกสรดอกไม้รังผึ้งนะครับรังผึ้งนะครับองค์นี้นะครับ ดูครับดูการตัดขอบเห็นไหมครับ การตัดขอบคือตัดจากบนลงล่างทำให้เกิดรอยนะครับคูดของก้อนมวลสารนะครับ พอการตัดโดนก้อนมวลสารลงมาก็จะมีร่องนะครับอันนี้คือธรรมชาติของการตัด โดยตรงนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูเม็ดมวลสารนะครับการเคลื่อนตัวของ เม็ดมวลสารนะครับ สวยงามนะครับสวยงามจริงๆก็ นะครับเห็นไหมครับ สักครู่ครับ เนี่ยครับโอ้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ มวลสารสวยงามการตัดลงมาเห็นไหมครับ องค์นี้ เนี่ยครับโอ้โหเนี่ยสวยมากเนี่ยครับการตัดนะครับจากบนลงล่างส่วนเนื้อหาด้านหลังนะครับเนี่ยครับ นะครับเห็นก้อนมวลสารไหมครับเพื่อนๆพี่ๆครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก้อนมวลสารสวยงามนะครับองค์นี้ นะครับ ถ้าลงกล้องนะครับก็จะมีทั้งนะครับ ซุ้มกออิฐกำแพง เม็ดดำเม็ดแดงนะครับสวยงามเป็นมวลสารที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับละเอียดมากนะครับ ต้องลงกล้องดูจริงๆนะครับถึงจะเห็นนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่สามารถจะซูมให้เห็นชัดขนาดนั้นได้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็มวลสารหลังนะครับเห็นไหมครับ หลังเป็นธรรมชาติมากนะครับเนี่ยครับความเหนอะนะครับความเหนอะของพระสมเด็จ มีความยุบความหดความเหี่ยวนะครับมีร่องรูพุนนะครับร่องรูพุนร่องรูเข็มนะครับที่เขาเรียกกัน หลังพระก็จะไม่เรียบนะครับ ก็จะมีความหดความยุบนะครับความเหี่ยวขององค์พระ ถือว่าองค์นี้นะครับสวยจริงๆเห็นไหมครับเพื่อนๆ นะครับการตัดนะครับ เนี่ยครับ สวยจริงๆองค์นี้สวยจริงๆนะครับถือว่าเป็นองค์ครูอีกหนึ่งองค์ที่จะได้นะครับศึกษาและนะครับเรียนรู้กัน ดูความหดของซุ้มนะครับ ใบหน้านะครับ กลมจรดซุ้มอันนี้ไม่ทะลุซุ้มนะครับมีเส้นนะครับสังกตินะครับนี่ครับ นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูครับ สวยสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆยอมรับองค์นี้สวยจริงๆครับ นะครับ ก็ยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์นะครับใครที่มีความรู้ก็เสนอแนะกันมาได้นะครับองค์นี้เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งนะครับ การตัดพระองค์นี้นะครับก็เป็นหลักสากล การตัดนะครับเห็นไหมครับ การตัดนะครับ ก็จะนะครับ ฝั่งซ้ายขององค์พระจะตัดชิดนะครับตัดชิดเลยนะครับติดนะครับติดซุ้มเลยเห็นไหมครับตัดชิดนะครับแล้วด้านบนก็จะนะครับเชิดขึ้นไปนะครับ ส่วนด้านขวานะครับจะตัดนะครับ เหลือเส้นขอบกระจกเห็นไหมครับนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ยังเหลือนะครับ ส่วนด้านขวานะครับเนี่ยครับ ก็ตัดเหลือนะครับส่วนฝั่งนี้ตัด ชิดเส้นขอบกระจกเลยนะครับก็จะเหลือนิดหน่อยลงมาจดแค่นี้นะครับก็จะโดนตัดออกไปจน ติดซุ้มด้านล่างเลยนะครับส่วนด้านล่างก็ตัดเว้นขอบไว้นะครับมาตรฐานสากลองค์นี้ ก็ ราคานะครับก็ลงกันไว้แล้ว1คลิปนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันได้นะครับองค์นี้ นะครับถือว่าเป็นองค์ครูอีกหนึ่งองค์นะครับถือว่าเป็นองค์ครูอีกหนึ่งองค์เลยนะครับสวยงาม นะครับสวยงามนะครับ ดูไหมครับดูความหดเหี่ยวนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็นะครับคนใดนะครับที่มีความรู้ก็ช่วยแนะนำกันเข้ามาได้ยอมรับนะครับรับฟังความคิดเห็นทุกท่านเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ สวยจริงๆ เห็นไหมครับ องค์นี้ก็พิมพ์หลักสากลเลยนะครับองค์นี้ตามธรรมชาตินะครับธรรมชาติเลยองค์นี้ธรรมชาติมากนะครับ ดูความหดนะครับหดตัว เห็นไหมครับ จะไม่นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับเลียนแบบไม่ได้ของเก๊เลียนแบบไม่ได้นะครับโอ้สวยครับองค์นี้สวยจริง นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับท่านใดที่นะครับติดตามรับชมนะครับ ก็ นี่ครับ ขอฝากองค์นี้ไว้อีกหนึ่งองค์นะครับไว้เป็น แหล่งเรียนรู้และศึกษานะครับ สวยสวยจริงๆครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับองค์นี้นะครับ สุดยอดแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ